这一生我等得好长，从懵懂少年到孤独的王。这一世我爱得好伤，任你把剑插进我胸膛。我的战马飞踏，为你平天下。你的琴弦拨动，伴我笑天涯。愿为你舍江山，为你卸铠甲。愿牵你的手，陪你到青丝变白发。那孤傲的背影掩不住紧锁的眉，芳香的一吻止不住风干的泪。不羁的岁月，诉不完思念如水。自问来世路，走不尽爱的轮回。赏满天落花，共你笑颜相随。
อืม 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 อืมเซ็งเบื่ออืม อืม ทำอะไรอยู่แต่เช็ดขัดอยู่
อืม เหลือบมองเดี๋ยว
นี่เจ้าจะขังเขาไว้ทำไมทุกวันต้องหาข้าวปลาให้ข้ากินแถมยังกลัวว่าข้าหนีอีกนี่เจ้าฆ่าซะยังดีกว่า ฆ่าเลย
รอให้ข้าหาคำตอบให้ได้ก่อนเถอะถึงตอนนั้นเจ้าได้ตายสมใจแน่ เมื่ออะไร อี
อยากคือนี่ โอ๊ยเสียงอะไรเอ้ยอย่าเข้ามานะ เดี๋ยวจะทำอะไรอีกเนี่ย
เอ๊ เจ้าอยากไปบนเขาหรือเปล่า
ฮะ
ข้ารู้นะว่าเจ้าได้อยากไปแต่ก็ไม่อยากเชื่อว่าข้าจะพาเจ้าไปใช่ไหมล่ะฮะ <laughs> อีกเดี๋ยวเราจะไปกันแต่หากไปจริงๆเนี่ยเจ้าต้องเปลี่ยนชุดก่อนเพราะว่าชุดนี้ของเจ้ามันช่าง
ช่างอะไร
อัปลักษณ์เหลือเกิน
ตรงไหนเนี่ย
<laughs> ทุกตรงอะ
เอ๊ะเดี๋ยวก่อนจะบอกข้าเปลี่ยนชุดเอาชุดของข้าคืนมาสักทีสิ
เฮ้ย
เอา
ก็อยู่ในหีบผ้าของเจ้าได้ไงทำไมไม่แหกตาดูซะบ้างอะ ซื่อบื้อจริงๆเลย
ก็ไม่บอกจะรู้ไหม นี่ ฮ่ายาวอยู่นี่เอง
ขอบคุณผู้หญิง
ขอบคุณผู้หญิง
คุณแยกย้ายได้แยกย้ายกัน
ไปแยกย้าย
ไปแยกย้าย
แยกย้าย
เออไป
ตอนนี้ทุกอย่างก็เรียบร้อยหมดแล้วข้าวของก็เตรียมพร้อม ตอนนี้เหลือเพียงหาที่สงบสักที่เพื่อพักอาศัย
ข้านึกถึงสถานที่แห่งหนึ่งอยู่อีกฝั่งของภูเขาต้นสนเป็นหมู่บ้านเล็กๆที่เงียบสงบแม้ว่ายากจนสักหน่อยแต่ชาวบ้านนั้นมีน้ำใจ ข้าคิดว่าพวกเราไปอยู่ที่นั่นก็ไม่มีปัญหาอะไร
ขนาดพิงถิงยังชมที่นั่นขนาดนี้ต้องเป็นที่ที่ดีมาก ท่านว่ายังไงล่ะ
เจ้าไปที่ไหน ข้าก็ไปที่นั่น
จุยจี นี่คือพี่หยางเฟิ่งที่ข้าเคยเล่าให้เจ้าฟัง จำได้ว่าตอนที่เราเพิ่งมาที่เมืองกูฉาง เจ้าพูดด้วยว่าเจ้าอยากฟังเสียงพิณคู่ หากได้พบหยางเฟิ่งจะให้เราสองคนร่วมกันดีดพิณให้เจ้าฟัง วันนี้ข้ากับหยางเฟิ่ง ก็มาอยู่ที่นี่แล้วเราสองคนจะดีดพิณให้เจ้าฟัง เพลงจบผู้ฟังสลาย เหลือเพียงความเศร้า หลุมศพฝังไว้ ซึ่งผู้ฟัง หยางเฟิง ตอนนี้จุ้ยจีก็ตายไปแล้ว ข้าเองก็ไม่อาจพบเป่ยเจียได้อีก พินขันนี้ข้าไม่อยากดีดมันอีกแล้ว เฮ้ยพิงผิง น่าเสียดาย
หลายปีผ่านไป หมู่บ้านใกล้ภูเขาป่าสน
ไม่ดังไปสำเร็จแล้ว
ตั้งขาให้มั่น
ตั้งขาให้มั่น
ต่อยให้หนัก ค้างไว้ เอาละฝึกต่อ
นี่ยกขึ้นนี่
ฝึกต่อ
ออกใจสิ
ฮะ
ฮ่าฮ่าแม่นางไปกลับมาแล้วเหรอ
ท่านแม่กลับมาแล้วเหรอท่านแม่
ฉางเซี่ยวดูสิเหงื่อท่วมตัวเลยมานี่สิ
อ๋อพิงถิง
มานี่สิ
จะกลับมาแล้วเหรอ แล้ว กังหันน้ำของเจ้าเป็นยังไงล่ะ
อ๋อเสร็จแล้วล่ะ
กังหันน้ำที่แม่นางไปเอาแบบนะแปลกมากเลยนะ ส่วนประกอบพวกนั้นนะครับไม่รู้ว่าเรียกอะไรดีเอาอีกอันนึงมาต่ออีกอันนึง กังหันน้ำนั่นนะเหมือนฟังภาษาคนรู้เรื่องด้วยอ่ะจะให้น้ำไหลไปทางไหนน้ำก็ไหลไปทางนั้นเลยเก่งกว่ามนุษย์อย่างเราซะอีกอ่ะเบาแรงไปเยอะเลยนี่เขาว่านะ เหี่ยบวยปีนี้นะต้องเก็บได้มากกว่าปีที่แล้ว3 เท่าเอ้ยอย่างน้อย3 เท่าเลยอ่ะ
แม่ข้าเก่งอยู่แล้วไม่เพียงท่านแม่เก่งฉางเซี่ยวฝึกกังฟูอยู่ที่บ้านก็เก่งเหมือนกัน
โอ้เก่ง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 ฉางเซี่ยวของเราเก่งที่สุดเลยเราไปดูพวกเขาฝึกกังฟูกันเถอะนะ
ได้ไป
ไปไป
มา
ตั้งท่า ต่อยหมัด รวมเป็นหนึ่ง ตั้งท่าให้มั่น มือต้องตรง ตั้งท่าให้มั่น ต่อให้เต็มแรง
แม่คุณชายน้องสอนให้แข็งแรงตั้งแต่เล็กนะ มีพรสวรรค์ในการฝึกกังฟู นี่ต้องถ่ายทอดมาจากวีรบุรุษผู้กล้าจากพ่อของเขาเป็นแน่เลย
ฝึกต่อ ดี ตั้งท่า
ฮะ ไม่นางฝ่าย คือข้าพลั้งปาก พูดไม่ค่อยเป็นนะคือ เข้าไปทำการก่อนนะ
พิงถิงข้ามีสิ่งหนึ่งอยากให้เจ้าดูตามข้ามาสิ สมุดบัญชีที่เราทำวันก่อนข้าจะอ่านให้เจ้าฟัง ป่าบ๊วยปีนี้แบ่งเป็น3 ส่วน ส่วนแรก30 ตำลึง5 อีแปะ ส่วนที่2 40 ตำลึง3 อีแปะส่วนที่3 23 ตำลึงพอดี ทั้งหมดขายได้ พิงถิง คิดอะไรอยู่อ่ะ
ไม่ได้คิดอะไรหรอก
ยังบอกอยู่ไม่ได้คิดอะไรหัวใจเจ้าบินไปอยู่บนท้องฟ้าแล้ว ถ้าเจ้าไม่ได้คิดอะไรจริงๆไหนอ่านสมุดบัญชีที่ข้าเพิ่งอ่านไปเมื่อกี้สิ
ผลการเก็บเกี่ยวบ๊วยปีนี้แบ่งเป็น3 ส่วน ส่วนแรก30 ตำลึง5 อีแปะส่วนที่2 40 ตำลึง3 อีแปะส่วนที่3 23 ตำลึงพอดี กังหันน้ำที่สร้างขึ้นวันนี้ชาวบ้านในหมู่บ้านช่วยกันหาสิ่งของต่างๆช่างไม้คืออาจารย์หลิวในหมู่บ้านค่าแรง2 ตำลึง5 อีแปะทุกคนในหมู่บ้านร่วมแรงช่วยกันสร้างตามหลักแล้วทุกคนต้องได้คนละ50 อีแปะผลการเก็บเกี่ยวบ๊วยปีนี้ถือว่าดีมาก ดังนั้นตามหลักการเราต้องแบ่งกำไรให้ทุกคนในหมู่บ้าน ปีนี้ป่าบ๊วยยังไม่เป็นที่รู้จัก ปีหน้าป่าบ๊วยร้อยลี้มีชื่อเสียงโด่งดัง ชาวบ้านจะมีรายได้เพิ่ม
พิงถิง เมื่อกี้เจ้ายังเหม่ออยู่เลยแต่กลับจำทุกคำที่ข้าพูดได้
สมุดบัญชีที่เจ้าอ่านเมื่อครู่นี้ข้า
ฮะ
ตกหล่นตรงไหนหรือเปล่า
ไม่เลยสักนิด โอ้ยพิงถิง ทำไมสมองเจ้าถึงได้หลักแหลมแบบนี้ ทำไมไม่ว่าเรื่องอะไรแค่ผ่านมือเจ้าดูง่ายดายไปหมดเลยตอนเราเพิ่งมาที่นี่ทุกอย่างก็รกร้าง เจ้านำชาวบ้านหาแหล่งน้ำขุดบ่อให้ทุกคนช่วยกันปลูกบ๊วยในป่าต้นสน ยังคิดค้นกังหันน้ำเพื่อทดน้ำเข้านาอีก เจ้าทำให้ที่แห่งนี้เปลี่ยนเป็นที่อุดมสมบูรณ์ข้าคิดว่า มือที่เสกหินเป็นทองได้ในตำนานน่ะต้องเป็นมือคู่นี้ของเจ้าแน่ๆ เอ้ย มือเจ้า
เอานะ ก็แค่หนังถลอกนิดหน่อยเอง ดูหน้าเจ้าสิ หากคนอื่นมาเห็นเข้าคงคิดว่าข้าเนี่ยขี่นกกระเรียนขึ้นสวรรค์ไปแล้วมั้ง
จะพูดเหลวไหลอีกแล้วหยุดพูดเดี๋ยวนี้เลย ข้าอยากให้มือของพิงถิง นุ่มนวลใช้ดีดพินคู่นั้นตลอดไป ไม่ใช่
เอาละอย่างเฟิง ที่จริงก็ไม่ได้มีอะไรแย่สักหน่อยตอนนี้พวกเราใช้ชีวิตกันอย่างมีความสุขไม่ใช่เหรอ
พิงถิง
ไม่เป็นไรนะอย่าคิดมากอีกเลยนะอีกเดี๋ยวเราต้องไปเก็บของในสวนกันต่อพรุ่งนี้ต้องแบ่งกำไรให้ชาวบ้านอีก
อืม
อืม ฮะ ฮ่า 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 ฮ่า
ฮ่าฮ่าฮ่า
นั่นก็อยู่นั่น
ฮ่า ฮ่า จางเซี่ยว จางเซี่ยวเอ้ย
ท่านอา
นี่มานี่ ดูสิ นี่อะไรเอ่ยเอ๊ะ
กระบี่ไม้
ถูกต้องนะครับ
ขอบคุณท่านอา
ไปลองเล่นได้ปะเออ เออ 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 เออเออ
หลับสินะ หลับสินะ เด็กดีของแม่
อืม อืม อ่ะ อืม เฮ้ยยะ อืม อืม เอ๊ะ อืม ฮันชื่อท่านอาคืออักษรตัวไหนนะเยอะแยะเต็มไปหมดเลย อืม อืมอืมไม่ใช่ อืมอืม เฮ้ยช่างเหอะ นี่ นี่อย่านี่นี่
อืม เอ๊ะ ฮะ อ้าว เอ๊ะ ฉางเซี่ยว อืม อืม
นี่ อืม เอ๊ะ เอ๊ะอุ๊ยอืมอืม
ฉางเซี่ยว
อืมเอ๊ะท่านแม่
อืม
อืม
อืม นี่ลูกกำลังทำอะไรอยู่เหรอ
อืมค่ะค่ะค่ะ
ดึกป่านนี้แล้วไม่ยอมหลับยอมนอนทำลับๆล่อๆลูกกำลังทำอะไรกันแน่
อืม
หืมนี่ออกมาหยิบออกมา ลุกขึ้น
อืม นี่
สมุดบัญชี นี่ลูกแก้ตัวเลขในนี้เหรอเป็นเด็กเป็นเล็กคิดจะแก้สมุดบัญชีไปทำไมกันบอกความจริงมาไม่งั้นจะถูกตีก้นนะ
ท่านแม่อย่าตีข้าเลยนะเมื่อเช้าท่านอาหารทำกระบี่ไม้มาให้ข้าข้าชอบมากเลย
ท่านอาฮั่นของลูกก็ดีต่อลูกมาตลอดแล้วเกี่ยวข้องอะไรกับเรื่องที่ลูกทำ
ท่านแม่ก็ท่านแม่สอนข้าอยู่ประจำว่าบุญคุณน้อยนี้ตอบแทนทวีคูณท่านอาช่วยเหลือข้าข้าก็อยากตอบแทนเขา ข้าได้ยินว่าพรุ่งนี้จะแบ่งเงินให้ชาวบ้านได้ยินว่าได้เงินมาเยอะข้าก็เลยอยากให้ท่านแม่แบ่งเงินให้ท่านอามากขึ้นอีกหน่อยนึง
อืม ฮะ เจ้าก็เลยมีความคิดแย่ๆแบบนี้เนี่ยนะ
แค่แม่รังแกฉางเซี่ยวความคิดข้ามันแย่ตรงไหนอ่ะ
เจ้าเนี่ยพอเจ้าโตขึ้นก็จะรู้เองว่าทำไมนี่เป็นความคิดที่แย่ แต่ว่านะ เจตนาดีของฉางเซี่ยวแม่เข้าใจแล้ว
ท่านแม่ไม่ตีข้าแล้วใช่ไหม
ทำไมแม่ต้องตีเจ้าด้วยล่ะ วันนี้ฉางเซี่ยวนอกจากแอบแก้สมุดบัญชีแล้วเรื่องอื่นๆก็ทำถูกต้องทุกอย่าง ฉางเซี่ยวของแม่โตขึ้นมาก ไปเถอะนะ เดี๋ยวเราไปนอนกัน
เนี่ยรออยู่
ยังไงล่ะ
รอแต่จะแบ่ง
ค่าเยียวยา
เจ้าไม่ยอมทำมั่งเลย
ได้
ก็มารอ
ลองแบ่ง
ทีนี้ข้าทำเล่นๆ
ทำเล่นๆนะลองทำจริงจัง
อยากจะได้
อ๋อมาแล้วมาแล้วมาแล้ว บ่นกันทำไมเนี่ย ก็ได้เหมือนกัน
อยากจะบ่นจะได้เท่าไหร่
ผู้หญิง
ผู้หญิง ผู้หญิง ผู้หญินผลเก็บเกี่ยวปีนี้เป็นยังไงบ้างล่ะครับ
เราอยากรู้กันมากเลยเป็นยังไงบ้างล่ะ
ใช่เราขยันนะเราขยัน
เรามาเถอะเปิดหีบแบ่งกำไร
เขามารับเงินเขาจะเรียกชื่อทีละคนแล้วกันนะ
ได้หายเหนื่อยหน่อย
ได้
ดีใจ
หลีฟูกุ้ย
ครับ
2 ตำลึง 5อีแปะ
ขอบคุณครับ
ไม่น้อย
2 ตำลึง 8อีแปะ
อันนี้
ดาวเสือซื่อ1 ตำลึง 9อีแปะ
ขอบคุณครับ
เทียก้าน
ครับ
3 ตำลึง 2อีแปะ
ครับครับผมครับ
เทียนิว
ครับ
2 ตำลึง 1อีแปะ
ครับขอบคุณมากครับ
ข้าคิดว่าต้องมีคนแก้สมุดบัญชีนี้
ข้ารู้แล้วจะไม่ต้องเป็นห่วงส่วนที่เกินมาหักในส่วนของข้า
รับแทน
ทำไมล่ะ
ไม่ได้ไม่ได้
เป็นความลับของข้ากับฉางเซี่ยวนะ
ความลับเหรอ
อืม
ก็ได้ก็ได้ ตามใจพวกเจ้า ขอบคุณนะจ๊ะ
ขอบคุณทุกคน
แม่นางฝ่ายด้วยขอบคุณแม่นางฝ่าย
ขอบคุณแม่นางฝ่ายขอบคุณผู้หญิง
ข้าอยากขอบคุณทุกคน เพราะทุกคนร่วมแรงช่วยกัน ปีนี้พวกเราถึงได้ผลการเก็บเกี่ยวที่ดีเกินคาด เหล้าที่เราใช้ผลบ๊วยหมักดองนั้นขายดีมาก แม้แต่คนนอกพื้นที่ยังตั้งใจมาซื้อกับเรา ดังนั้นข้าคิดว่าปีนี้เราต้องเดินทางไปหลายหมู่บ้าน ให้ผู้คนได้ริมรสเหล้าบ๊วยของพวกเรามากขึ้น เพิ่มชื่อเสียงให้ป่าบ๊วยร้อยลี้ของเรา ปีหน้าพวกเราจะได้มีคำสั่งซื้อเพิ่มขึ้น ทุกคนก็จะมีรายได้เพิ่มขึ้นไปด้วย
พวกเราร่วมมือกับทางป่ายบุกเบิกที่รกร้างแห่งเนี้ยให้พวกเราปลูกป่าบ๊วยร้อยลี้เมื่อก่อนป่าสิงโตของพวกเราจะรู้ไหมมันแรงแค่ไหนตอนนี้ดีขึ้นมากแล้วพวกเรามีชีวิตดีขึ้นทุกวันเลยนะเรื่องอื่นข้าไม่กล้าพูดไปมากกว่านี้ ดูข้าเป็นตัวอย่าง
น้อยเนอะ
กันข้ารู้ว่าทุกคนคงรู้ดีเมื่อก่อนเนี่ยแม้แต่กางเกงข้ายังไม่มีเงินที่จะซื้อเลย
ตายแล้วยังไงล่ะ
ใส่
อะไรอะ
ตอนนี้ข้ามีบ้านเป็นของตัวเองแถมจะได้ลูกได้เมียแล้วด้วย
เจ้าไม่ใช่คนโสดจะเป็นคนโฉด
ทั้งหมดเนี่ยต้องขอบคุณแม่นางป๋ายขอบคุณแม่นางป๋ายมากๆ
ใช่ใช่ใช่แม่นางป๋ายเป็นผู้มีพระคุณต่อพวกเราใช่ไหมพวกเรา
แม่นางป๋ายเป็นห่วงพวกเรามาโดยตลอดเลยนะจริงไหม
ใช่
จริง
เราให้นางเป็นผู้ใหญ่บ้านหญิงเลยดีไหม
ผู้ใหญ่บ้าน
ผู้ใหญ่บ้านผู้ใหญ่บ้าน
ผู้ใหญ่ป๋าย